สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยหนึ่ง ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการทำสาวต้นไม้กับการตัดแต่งกิ่ง คือจริงๆสองความสองคำนี้ความหมายมันก็มันก็คล้ายๆกันนะนะ อ่าการทำสาวก็ ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะตัดให้มันเตี้ยๆตัดให้มันเหลือแค่อาจจะครึ่งต้นก็ได้นะแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นพุ่มเขาจะเรียกว่าการทำสาว แต่ชมพู่ต้นนี้ผมทำสาวมาเมื่อปีที่แล้วนะจริงๆมันก็สูงมากเลยเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลยกิ่งสูงๆอ่ะ เพื่อต้องการให้มันแผ่ เตี้ยๆแล้วก็จะได้ห่อได้ง่ายนะครับ การตัดแต่งกิ่งของผมวันนี้นะผมจะไม่ตัดแต่งกิ่ง ใหญ่ๆหรือยอดนะ เราจะตัดแต่งกิ่งเนี่ยที่มันลุ่มล่ามอยู่ใต้ต้น มะม่วงนี่แหละเราจะตัดแต่งกิ่งมะม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองตัดดูนะ เหตุผลที่เราตัดแต่งกิ่งก็เป็นเพราะว่า คือกิ่งพวกนี้ มันไม่ได้รับแสงเห็นไหมฮะมันไม่ได้รับแสงเลยเนี่ย แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะออกลูกให้เราได้ นะ ถ้าเราเก็บเอาไว้มันก็แย่งอาหารจาก ต้น ทำให้ลูกมันติดดอกน้อย ลูกไม่โตอะไรลักษณะนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดแต่งให้หมดเลยพวกเนี้ยตัดทิ้งหมดเลยนะครับ กิ่งนี้เราจะไม่ตัดนะ เพราะว่า มันจะเอาไว้ปีน เวลาปีน ถ้าไม่มีกิ่งนี้มันจะปีนยากนะ งั้นกิ่งนี้เราจะเลี้ยงเอาไว้ เราก็จะตัดเฉพาะ ที่มันไม่โดนแสงออก นะ เวลาตัดเราพยายามตัด ชิดต้นมากที่สุดนะ ห่างไว้ประมาณสัก เซนหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นไปที่ต้น เพราะว่ามีอยู่หลายกิ่งที่มันตัดได้ไม่ถึง แล้วเราก็จะใช้ เลื่อยมือ สำหรับตัดกิ่งไม้ นะครับ ก็ ตอนนี้เรากำลังเอามีด ใบเลื่อย เอาเลื่อยที่ที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกออกมานะครับ ก็จะจะได้ตัดกิ่งที่มันอยู่ไกลๆไง นะครับ แต่ถ้าใกล้ๆตัวเราก็จะใช้เลื่อยมือ อันเล็กเนี่ยนะครับ เป็นเลื่อยสำหรับตัดกิ่งไม้ นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่บันไดเรายังไม่ใช้ safety belt นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปีนสูงขึ้นไปอีกบนต้นน่ะ แล้วก็เราก็จะใช้ safety belt เพื่อป้องกันไว้นะครับ ก็ปีนที่สูงจากพื้น จากพื้นก็ประมาณ ห้า เมตรได้นะ สูงกว่า ระเบียงชั้นสองอะ ที่เราตัดเมื่อกี้อะนะครับ เนี่ยเราก็จะตัดกิ่งที่ ที่เราตัดเมื่อกี้มันตัดไกลไง แล้วก็มันจะเหลือกิ่งไว้เยอะ เราก็จะเก็บมัน ใกล้ๆกับ ต้นน่ะ ซึ่งกิ่งนี้แต่ก่อนเราทำสาวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตัดยอดทิ้งไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วมันก็แตกพุ่มเต็มเลย ทีนี้เราก็ จะเก็บ ที่เราตัดไม่สุดไม่หมดอ่ะ แล้วก็ให้มัน ให้มันเหลือสั้นๆนะครับ ชิดกับต้น ครับ ก็เดี๋ยวตัดเสร็จก็จะมาดูกันนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงที่เราตัด เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่นี้ก็จะมี แต่กิ่งที่มันโดนแดดทั้งนั้นเลยนะครับ กิ่งที่ไม่โดนแดดเราก็ตัดทิ้งจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ สำหรับกิ่งข้างล่างนี้เราจะ ไว้เหลือไว้กิ่งหนึ่งนะครับ ที่มันไม่โดนแดดเพราะว่า ว่ากิ่งที่ลงมาข้างตรงนี้เราจะต้องเอาไว้ปีนไง ถ้าไม่มีกิ่งนี้มันจะปีนลำบากมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้กิ่งหนึ่ง ตรงนี้กิ่งหนึ่งเราจะไม่ตัดทิ้งนะ เราก็จะเหลือให้มัน มียอดไว้กิ่งหนึ่ง กิ่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะไม่ตัดทิ้งให้เหลือยอดไว้กิ่งหนึ่ง นะครับ อ่า เพราะว่าเวลาเราจะปีนขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นมันปีนยากนะครับ พอถ้าเราตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งหมดแล้วมัน มันก็จะโล้นนะครับ แล้วก็ไม่มีกิ่งให้เหยียบ นะครับ กิ่งพวกนี้ถ้าเราตัด กิ่งที่มันแตกออกมา ไม่ให้มันเหลือนะ กิ่งนี้มันก็จะตายนะ พอมันตายปุ๊บมันก็จะสลัดทิ้งเลย ก็เหลือ ไม่เหลือเลยแหละ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละธรรมชาติของต้นไม้มัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเหลือไว้กิ่งหนึ่ง อันนี้ก็เหลือไว้กิ่งหนึ่งเหมือนกันอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
มะม่วงเราตัดกิ่งหมดแล้วนะครับ โล่งเลยเห็นไหม โล่งเลยถึงข้างบนเลย อันนี้ก็ชมพู่ ชมพู่ก็ได้ตัดกิ่งหมดแล้วเหมือนกัน นะครับ
อันนี้คือต้นมะยงชิดก็ได้ตัดกิ่งที่ไม่โดนแดดทิ้งหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านก็ได้ตัดกิ่งที่ไม่โดนแดดออกหมดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ต้นใหญ่หน้าบ้าน มันมีกิ่งข้างในที่ไม่โดนแดดเยอะเลย เราก็ตัดทิ้งหมดแล้ว เพราะต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ทำสาวนะ อีกหน่อยก็จะทำสาว แล้วก็ ก็จะตัดเหลือครึ่งต้นน่ะ แล้วก็ให้มันแตกเป็นพุ่มใหม่ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ค่อยติดลูกสักเท่าไหร่นะครับ ติดไม่ค่อยเยอะ ไม่เหมือนแต่ก่อนติดเยอะมาก
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ